สนุกไหมล่ะ
สนุก
จริงเหรอ ดำน้ำเลยเหรอ
ใช่ใช่
มิสให้ดำเหรอ หรือว่าหนูดำโชว์
เออ คุณครูเขาสอนการดำน้ำ
จริงเหรอ มิสโบที่เป็นครูสอนว่ายน้ำเหรอ เขาสอนจากดำน้ำเขาทำยังไง เขาบอกว่าต้องทำไงบ้างคะ เขาบอกทำไง
แล้วก็สอนว่ายน้ำด้วย
เหรอ แล้วว่ายลอยตัวได้ยังไง จริงอะ พูดจริงวะเนี่ยเหรออย่างนี้ต้องไปลงสระใหญ่แล้วมั้ง
อ๋อ ครูไม่ให้ว่ายน้ำแต่ให้ดำน้ำอะไรเขาเรียกว่าลอยตัว
ลอยตัวใช่ไหมคุณครูสอนลอยตัวยัง แล้วหนูรู้สึกไงตอนตอนครูสอนลอยตัวกลัวไหมคะ
กลัว
จริงอ่ะเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าเราเก่ง เราแค่ต้องกล้าใช่ไหม
ป้ายอะไร
อะไปโรงเรียนเนี่ย
แม่แต่ว่าทำไมไม่มีตัวขาย
ตัวหนังสือใช่ไหมตัวหนังสืออยู่ด้านหน้าไงคะ
ใช่ ทำไมทำไมมันไม่อยู่ด้านหลังคะ
อ้าวเพราะมันเป็นป้ายบอกสถานที่เขาต้องเอาไว้ข้างนอกไง ไม่เอาไม่กดไหนเล่าให้ฟังก่อนเร็วเพื่อนๆรอฟังอยู่เนี่ยว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้แบบไม่ได้หนังเด็กๆ
ไม่ได้เล่นสนามเด็กเล่นนับเลขได้ถึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไหนนับให้ฟังสิ
ครู บอกว่าวันจันทร์จะต้องไปโรงเรียนแต่ไม่
วัน
แต่ไม่ไปโรงเรียน
วันจันทร์วันหยุดเขาเรียกวันหยุดพิเศษค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งไง
วันนี้ไข่มุกบอกว่าวันนี้วัน
เอามือออกค่ะ
วันนี้วันหยุดแล้วเราไม่ดีกันแล้ว
อะไรนะคะไข่มุกบอกอะไรนะคะ
บอกว่าวันนี้วันหยุดแล้วไม่ดีกันแล้ว
เหรอแล้วทำไมอ่ะหนูชอบตีกับตีกับไข่มุกเหรอ
ไม่ไม่ชอบแต่ว่า ไข่มุกบอกว่า วัน วันนี้วันหยุดแล้วแล้วจะไปเรียนไปก็ไม่รู้
เอาเหรอ <laughs> แล้ววันนี้รักกันกับไข่มุกแล้วใช่ไหมไม่โกรธกันใช่ไหมคะ แล้วตอนว่ายน้ำเสร็จแล้วกลับมานอนหลับเปล่า
นอน
แล้วมิสปลุกแล้วตื่นเปล่า จริงอะ วันนี้ตื่นคนสุดท้ายอีกปะเนี่ย
นี่แต่ไม่ตื่นเลย
เหรอแล้วได้กินข้าวไหมคะ กินวันนี้มีกับข้าวอะไรให้กินบ้างคะ
แม่ จ๋ากินข้าวกลับมาแล้วนะ
หรอกินอะไรบ้างอ่ะมิสทำอะไรให้กินคะ
ทำไข่ต้มไว้ให้
หรอมีไข่ต้มกับอะไรคะ
ไข่ต้มกับผักสด
ผักเหรออร่อยไหม
อร่อย
จริงอ่ะ กินผักโชว์แม่เลยได้ปะล่ะ แล้ววันนี้ฉี่กี่รอบคะ
วันนี้ไม่ฉี่เลย
เฮ้ยจริงอ่ะแอบฉี่ในสระว่ายน้ำวะเนี่ย
ไม่
อ่าห้ามฉี่ในสระว่ายน้ำนะไม่งั้นเพื่อนๆทุกคนจะต้องอาบ ฉี่จ๋าอยู่ในในสระว่ายน้ำอ่ะ
แล้วแต่อาปากกินน้ำ
เอออาปากกินน้ำในสระไปว่ากินน้ำฉี่ตัวเองไง ใช่ไหม
คาย
ตายเลยปะ
คาย
คายเลยเหรอแล้วถ้าเผลอกลืนไปทำไงอ่ะ <laughs> อ่าบ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ